แต่ละปีสิบ่คือกันค่ะบักขามดกนี่ เพิ่นเฮ็ดบักขามเปียกนี่เพิ่นสิแบบ เป็นราคาคักบ่แม่นตันซำนี่เด้พุ่นน่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก
ไหนพี่หนึ่งคอย
ติดหรือยัง
เพชรจ๋า
เอาขอถึงขาวๆได้ไหม
ไปเลยสด
แต่เลยไม่ได้ชุด
โอ๊ย
ไปเลยสดค่ะ
ทำยายแสนหรอ ทำยายแสนหรอให้ไว้ชุดทำไมจะจับเลยแต่ไม่มีศพ
มีผมให้หน่อยดิ
เอาส่องใส่ยายแตน
อ๋อโอ้ยโอ้ยเจ็บจัง
โอ๊ยบีบีผมให้เลยกันนะ
โอ้ยหวีแรงแรงๆหวีแรงแรงๆมันเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย
ส่องใส่ยายแตน ไม่ใช่ส่องใส่ยายแตนค่ะ
อุ้ยทำไงนี่ช่างช่างทำไมเจ็บจังอ่ะ
ทางนี้
ไม่ได้เจ็บเราต้องโทรบ
ไม่ใช่ เนี่ย
ดีนะ
โอ้ไม่ไม่นะช่างใช่เหรอหืมหืม
อ้ามันไม่กัดกันแล้ว
ว่าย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 
โอ้โห
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแบตจะหมดชาร์จแบตก่อนเห็นไหมนี่
ช่างเหมือนช่างดมนะดมไฟข่อยเนี่ยพี่น้องว่า
เป็นสีแดงแล้วดูหนูดูเป็นสี
อ้าว
ดมหอย
แดงแล้ว
มันก็มีเหรอ
สิบสอง
ดมดมค่ะ
อืมอืม
ปิดปิดก่อนพี่หนึ่งให้เล่น โอเคไหมคะ
ใคร มีใครส่งหัวใจให้หนูเยอะเลย
ตายยังไม่ได้อ่ะ
ไปดูซิ ไปดูซิ มีใครซื้อมะขามเราบ้างแล้วไปดูซิ ดูก่อน อุ๊ยปากอะไรอ่ะปากกาไปไหน
ก็ต้องไป
ไปค่ะ
แล้วอ่ะ ไปไหนแล้ว
เมื่อเขียนมือลาบูมีมากากา
ตอนนี้
ปากกาหายแล้ว
โอ้ปากกาไม่มีลูกปากกาหมดแล้วค่ะ
แดงเอาไปแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังไฟแล้วไฟมาแล้วตอนนี้ คนขายมะขามให้คุณยายเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน
หนึ่งเอาปากกางูปะ
พรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้อู้รัวๆเลยขอบคุณมากค่ะ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยมะขามแม่อร่อยจัง
ไหนไหนอร่อยไหม
พี่พลอยมะขามอร่อยไหมคะ
เอากินมะสมปากดิ
ยกเลยนะ
วาย
พลอยนะ ของพลอยนะ
ชกเลยนะ
เอ๊ะ
โอ้ขึ้น โอ้คอตกหมอนพี่น้อง โอ้พี่พลอยนวดให้หน่อยมา โอ้พี่พลอยนวดให้หน่อย
หมอนวด
โอ้ยโอ้โอ้ศอก โอ้ยศอก โอ้ยจิโอ้ยพี่แห้งแต่โอ้ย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 หายแล้ว โอ้ยหายแล้ว
โกบะโกมะ
โอ้ยข้างนี้เนี่ยข้างนี้เนี่ยข้างนี้น้ำเนี่ยข้างโอ้ยโอ้
สูตรไอ้แค่เนี่ยเพชรปวด ระวังเสียบ
ย
โกมะโกมะ
ขอบคุณค่ะ
โกมะโกมะ
บ๊ายบาย เจอกัน